ห้า นาทีปีศาจแดงสนับสนุนโดย คิดได้เกินคาด ไปได้เกินใคร Think เอ็กซ์ แอล All New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น พิเศษเอาใจแฟนผี จองที่พักโรงแรม Eastern Grand Palace พัทยา รับฟรี หมอนรองคอลิขสิทธิ์แท้จากแบรนด์ Mlily ผู้สนับสนุนสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการ สนใจติดต่อที่ ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูบอลกับนัทมิลาแอดแล้วนะครับ อยากคุยส่วนตัวเรื่องปีศาจแดงหรือว่าชอบความสนุกกับเกมฟุตบอลก็ add มาได้ที่ ไลน์ แอสไซ แนทดูบอลได้เลยครับ แม้กระทั่งแกรี่ ลินิเกอร์ เอียนไรท์ และก็อลันเชียเรอร์ต่างเห็นตรงกันว่าเกมนี้เป็นเกมที่สำคัญมากต่อโมเมนตัมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แม้จะเป็นเพียงแค่เกม เอฟ เอ คัพก็ตาม แต่ว่าการล้มคู่อริตลอดกาลและเขี่ยเต็งแชมป์อย่างลิเวอร์พูลตกรอบก็ทำให้ยูไนเต็ดมีพลังใจอย่างมากที่จะเก็บผลการแข่งขันต่อเนื่องในเกมต่อไปครับ แดงเดือดเวอร์ชัน เอฟ เอ คัพสิ่งที่เดายากที่สุดคือการจัดตัวของกุนซือทั้งสองทีมนะครับ โดยเยอร์เกนคล็อปเลือกส่งรีสวิลเลียมส์ปราการหลังดาวรุ่งที่ฟอร์มค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงลงสนามเป็นตัวจริงครับ ขณะที่ยังมีผู้เล่นตัวหลักอย่างเตียโก อัลคันทาร่า จอร์จินโญ่ ไวนาลดุม โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ แล้วก็โรเบโต ฟิมิโนลงสนามนะครับ ขณะที่ฝั่งของยูไนเต็ดเลือกนักเตะชุดที่ดีที่สุดลงเล่นครับ โดยที่คู่เซนเตอร์แบ็กเลือกแฮร์รี่แม็กไกวร์กับวิกตอร์ ลินเดเลิฟ แบ็กซ้ายเลือกลุคชอที่กำลังฟอร์มดีก่อนอเล็กซ์เตเลสนะครับมิดฟิลด์ใช้สกอตต์แม็กโทมิเนปอป็อกบายืนต่ำ โดยที่มีดอนนี่ฟานเดเบกยืนสูงนะครับ ด้านบนเป็นมาคัสแรชฟอร์ด เอดินสันคาวานี่ และก็เมสันกรีนวูดครับ ลิเวอร์พูลเดิมพันกับการเล่นเกมรุกในไลน์สุดท้ายด้วยการวางระบบ สาม หนึ่ง หก นะครับ ตามภาพเลย คือใช้ผู้เล่นตัวรุก หก คนมาดวลกับกองหลังแบ็กโฟร์ สี่ คนของยูไนเต็ด ซึ่งจำนวนผู้เล่นที่มากกว่าของทีมหงแดงนะครับ ในแดนสุดท้ายก็ทำให้ยูไนเต็ดเสียเปรียบ แล้วก็โดนรุม สองต่อหนึ่ง ในหลายสถานการณ์ครับ รวมทั้งสับสนว่าจะเข้าประกบตัวไหนดีนะฮะและท้ายที่สุดนะครับทีมหงแดงก็มาได้ประตูนำก่อนจากจังหวะที่โรเบโต ฟิมิโนแทงออกขวาให้โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ชิปข้ามตัวดีเฮนเดอร์สันนายทวารของปีศาจแดงเข้าไปนะครับให้หงแดงเบิกสกอร์แรกได้ก่อนครับ ช่วงพักหลังๆเนี่ยสื่อไทยแล้วก็สื่อต่างประเทศต่างแซวกันนะครับว่าเวลานี้เนี่ยแฟนผีเริ่มจะชินกับการโดนนำไปก่อน เพราะว่าทุกครั้งพวกเขาก็จะมั่นใจว่าจะกลับมาได้ ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับพวกเขาตามหลังเพียงแค่ แปด นาที ก็กลับมาตีเสมอได้ครับจากจังหวะดีดซ้ายก้อยจากซ้ายสวิชข้ามไปขวาของแรชฟอร์ดจะให้กรีนวูดโดยที่เจมส์มิลเนอร์ดันมงสกัดบอลพลาดครับแล้วก็เลยไปเข้าทางเมสันกรีนวูดจริงๆเนี่ยน้องไม้เขียวพยายามจะยิงให้ละเอียดที่จะทำได้แล้วนะครับ แล้วก็ทำได้สำเร็จครับ คือจังหวะนี้กรีนวูดเน้นมากๆ แล้วก็เป็นสกอร์ของยูไนเต็ดในที่สุดนะครับ ทั้งคู่เสมอกันไปที่ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งในช่วงครึ่งแรกครับ ครึ่งหลังเป็นโชคดีของยูไนเต็ดครับที่มาได้ประตูขึ้นนำเร็วจากจังหวะที่ป็อกบาไปแย่งบอลมาจากผู้เล่นของลิเวอร์พูลกลางสนามนะครับคาวานี่ชิงจังหวะได้บอลก่อนนะครับแล้วก็ไหลต่อไปที่กรีนวูดที่วางตักข้ามลายกองหลังอย่างแม่นยำครับก่อนที่รีสวิลเลียมจะสกัดไม่ดีนะครับมาเข้าทางแรชฟอร์ดหลุดเดี่ยวไปยิงผ่านมืออลิซงเบเกอร์อย่างเด็ดขาดครับสร้างความมั่นใจให้กับแรชชี่ในเกมนี้พอสมควรครับแล้วก็ทำให้ปีศาจแดงขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ อย่างไรก็ตามครับคาวานี่จ่ายบอลให้แม็กโทมิเน่พลาดบอลไปถึงฟิมิโน่ที่ไหลเข้าเขตโทษด้านในให้มิลเนอร์วิ่งหลอกก่อนที่ซาร่าจะเข้ามายิงเน้นตรงกลางบอลลอดขาเฮนเดอร์สันเข้าไปนะครับให้สกอร์เท่ากันที่ สองสอง ช่วงเวลาดังกล่าวครับเป็นจังหวะใกล้กับที่โซชาเปลี่ยนอัลเฟรดกับบรูโน่เฟรนันเดสมาช่วยเพิ่มสมดุลแดนกลางหลังจากที่เริ่มโดนลิเวอร์พูลนวดแผงมิดฟิลด์มากขึ้นเรื่อยๆครับซึ่งก็ดีขึ้นนะครับเพราะเฟร็ดนั้นมาช่วยปิดการทำเกมของเตียโก้และก็บรูโน่ได้เล่นกับพื้นที่ระหว่างกองหลังและกองกลางของทีมหงแดงครับทำให้การเติมเกมของลูกทีมเยอร์เกนคล็อปไม่ถนัดมากนักนะครับและบรูโน่เองก็เริ่มป่วนเกมรับทีมหงแดงมากขึ้นเรื่อยๆครับท้ายที่สุดนะครับเฟร็ดก็จ่ายบอลยัดกลางให้คาวานี่แต่ว่าโดนฟาบินโญใช้เข่าขวางเอาไว้นะครับบรูโน่ทำสมาธิอย่างหนักมากกับฟรีคิกลูกนี้ครับและท้ายที่สุดเขาก็ยิงเข้าไปได้โดยที่เป็นลูกซ้อมที่บรรดาดาวเตะปีศาจแดงอุบไตกันเอาไว้นะครับเมื่อเขาเลือกยิงระดับที่ไม่สูงมากนักไปที่เสาไกลครับโดยที่มีแม็กควายและป็อกบากระโดดหลบให้นะครับโดยที่ป็อกบาเองนั้นก็พยายามสกรีนให้อลิซงเบเกอร์เห็นบอลไม่ชัดแล้วก็พุ่งไปไม่ทันครับประตูของบรูโน่นะครับสำคัญมากครับและท้ายที่สุดนั้นก็ช่วยให้ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะไป สามต่อสอง ครับเข้าไปดวลกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายและก็เป็นเกมแรกในรอบ สิบสอง ปีที่ยูไนเต็ดตกเป็นฝ่ายตามหลังก่อนในบ้านและพลิกเข้ารอบในเกม เอฟ เอ คัพครับครั้งสุดท้ายที่ทำได้นั้นเกิดขึ้นในปี สองพันเก้า ในการพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ ส่วนบรูโน่ฉลองการย้ายมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครบ หนึ่ง ปีพอดีครับด้วยเวลาเพียง ยี่สิบแปด นาทีบรูโน่เลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้สำเร็จทั้งหมดนะครับสร้างโอกาสสำคัญเพียงหนึ่งครั้งของเกมและกลายเป็น หนึ่ง ประตู แถมเขายังทำประตูหรือว่าแอสซิสต์ใส่ทีมท็อป หก ฤดูกาลที่แล้วได้ทั้งหมดแล้วนะครับทั้งลิเวอร์พูลแมนซิตี้เชลซีเลสเตอร์และสเปอร์ครบทั้งหมดก็เป็นการลบข้อครหาว่าบรูโน่ยิงทีมใหญ่ไม่ได้นะครับเรื่องฟรีคิกของบรูโน่ซึ่งก็เป็นประตูชัยเนี่ยก็มีเรื่องเล่านิดนึงนะครับมันไม่ใช่การด้นสดเฉพาะหน้าแต่มันเป็นการซ้อมของบรูโน่ที่ทำมาตลอดหลายวันครับเรื่องมีอยู่ว่าโซชาเนี่ยอยากให้บรูโน่ได้พักในเกมนี้ครับเจ้าตัวก็เลยทุ่มเทเป็นสองเท่าโดยการไปซ้อมยิงฟรีคิกคนเดียว สี่สิบห้า นาทีครับซึ่งโซชายอมรับว่าบรูโน่เนี่ยค่อนข้างจะหงุดหงิดตอนที่ถูกสั่งให้เลิกซ้อมนะครับก็แสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยตั้งใจมากๆกับการพยายามจะเอาชนะอลิซงเบเกอร์ให้ได้ในเกมนี้หลังจากที่เกมที่แอนฟิลด์เนี่ยเขายิงไม่ผ่านอลิซงครับโซชาเห็นบรูโน่ซ้อมหนักก็เลยคิดในใจว่าเกมเนี้ยบรูโน่ก็จะยิงเข้าแน่ๆนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยบรูโน่ก็ทำได้จริงๆครับ ส่วนเทคนิคการยิงเนี่ยบรูโน่เล่าว่ามาจากการสอนเลือกมุมยิงของคาวานี่ที่บอกบรูโน่ว่าให้พยายามยิงไปทางด้านข้างไกลๆจากผู้รักษาประตูที่สุดนะครับแล้วก็ยิงให้มุมที่สุดที่เสาไกลที่สุดจนกระทั่งบรูโน่ทำได้สำเร็จจริงๆครับมันมาจากการฝึกซ้อมต่อเนื่องมากกว่าคนอื่นนะครับและความตั้งใจมากๆของบรูโน่ที่เขาเองเนี่ยรู้ว่าเกมแดงเดือดสำคัญขนาดไหนนะครับและที่สำคัญครับบรูโน่ก็รู้ดีว่าถ้าเอาชนะแดงเดือดได้ไม่ว่าจะเป็นรายการไหนเนี่ยแฟนๆปีศาจแดงก็จะมีความสุขกันทั่วโลกครับแต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยเกมนี้คือเกมที่สำคัญในการยกระดับโมเมนตัมของยูไนเต็ดสูงขึ้นไปอีกนะครับเพราะแน่นอนนะครับการเอาชนะลิเวอร์พูลถือเป็นชัยชนะนัดสำคัญที่สุดนัดหนึ่งของฤดูกาลที่จะต่อยอดให้ยูไนเต็ดพัฒนาทีมและเก็บชนะไปเรื่อยๆต่อจากนี้เพื่อความคาดหวังในการทำอันดับให้ดีที่สุดครับและคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยสักหนึ่งรายการในฤดูกาลนี้ความสำเร็จอาจจะมาไม่เคยง่ายแต่เมื่อทุ่มเทอย่างไม่เบื่อหน่ายจะกลายเป็นรางวัลที่สุดที่ปลายทางครับยูไนเต็ดเอาชนะใจตัวเองและเอาชนะอุปสรรคสำคัญคือลิเวอร์พูลได้แล้วแต่ด่านต่อไปคือพวกเขาต้องเก็บชนะไปอีกเรื่อยๆนะครับและก็ไม่เว้นแต่คู่ต่อสู้รายต่อไปในพรีเมียร์ลีกที่อยู่ท้ายตารางอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในเกมวันพุธนี้ไม่มีเกมไหนง่ายครับแต่เราจับมือกันไว้ให้แน่นและก้าวไปสู่เกมนัดต่อไปด้วยศรัทธาและความมุ่งมั่นร่วมกันครับ ข่าวร้ายทิ้งท้ายหลังจบเกมในเดือนล่าสุดนะครับก็คือโซชายืนยันนะครับว่ามาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าและต้องสแกนอย่างไรก็ขอให้ราชีไม่เป็นอะไรมากนะครับเพราะยังเหลือโปรแกรมนัดสำคัญอีกหลายนัดในฤดูกาลนี้และเราขาดดาวเตะคนสำคัญอย่างแรชฟอร์ดในทีมไปตอนนี้ไม่ได้จริงๆครับ สำหรับกิจกรรมทายสกอร์เกมแดงเดือดและผู้ยิงประตูสุดท้ายของทีมปีศาจแดงในไลน์ แอสไซน์นัดดูบอลจากการชมคลิป ห้า นาทีปีศาจแดงเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคมและลุ้นเสื้อแข่งลิขสิทธิ์แท้จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอผมและทีมงานไปหาผู้โชคดีเพียงท่านเดียวก่อนนะครับและเดี๋ยวจะมีการประกาศในคลิปของวันอังคารที่ ยี่สิบหก มกราคมอีกครั้งอยากใครสนใจที่จะคุยเรื่องยูไนเต็ดหรือว่าอยากสนุกกับเกมฟุตบอล แอดไลน์ไปที่ แอสไซน์นัดดูบอลได้เลยนะครับ และอย่าลืมนะครับกิจกรรมดีๆจาก Eastern Grand Palace กับ Voucher ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อแค่ สาม ใบหมดอายุตั้งปลายปีหน้าครับ รับฟรีหมอนรองคอเอ็มลิลี่ลิขสิทธิ์แท้จากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการ สนใจแอดไลน์ไปสอบถามได้เลยนะครับที่ แอส ไอ อี จี พี แมน ยู แอส ไอ อี จี พี แมน ยู หรือว่าเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าของท่านเลยครับ สามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Suzuki Way of Life.